ถ้าเราจะลาออกก่อนครบสัญญาจ้างงานทำได้ไหมไปดูกันเลย สำหรับคนที่เป็นพนักงาน contract นะครับหรือสัญญาจ้างครับปกติเนี่ยเวลาน้องเนี่ยไปเซ็นสัญญาจ้างงานแบบ contract เนี่ยเช่นสัญญาจ้างระยะเวลา1ปีเนี่ยบางคนเนี่ยทำงานไปสักพักเนี่ยแล้วรู้สึกไม่มีความสุขครับน้องแล้วอยากลาออกครับแต่คำถามคือว่า <laughs> น้องลาออกได้ก่อนกำหนดสัญญาจ้างหรือเปล่าครับน้องคำตอบก็คือออกได้ครับแต่มีโอกาสถูกฟ้อง <laughs> เพราะสัญญาก็คือสัญญาครับสัญญาว่ามาต้องมานะครับ Pacta sunt servanda ครับน้องมันเป็นภาษาลาตินแปลว่าสัญญาก็คือสัญญาครับเหมือนเพลงพี่เบิร์ดครับน้องเพราะก่อนที่น้องจะเซ็นสัญญาจ้างเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขครับว่าถ้าน้องเนี่ยลาออกก่อนวันครบกำหนดสัญญาเนี่ยน้องต้องเสียค่าปรับครับบางที่เขียนว่าต้องจ่าย 300,000 อย่างนี้ครับถ้าได้น้องเนี่ยเงินเดือนแค่ 30,000 อย่างนี้ครับน้องน้องโดนเขาฟ้องได้นะครับแต่ว่านายจ้างฟ้องได้ก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ว่าฟ้องจะเรียกเงินเท่าไหร่ก็ได้ครับเพราะมันมีคำพิพากษาศาลฎีกาครับเช่น 7620/2559 ครับมันเคยมีกรณีว่าพนักงานเนี่ยเซ็นสัญญาจ้าง2ปีครับแล้วลาออกก่อนครับแล้วเจ้านายแม่งปรับเป็นแสนอย่างนี้ครับน้องแต่ศาลได้เห็นใจครับลดค่าปรับลงมาครับให้เหมาะสมกับเงินเดือนพนักงานคนนั้นโดนฟ้องครับแต่ลดได้คำตอบคือออกได้ครับแต่โดนฟ้องตัวใครตัวมันครับน้องศาลแรงงานจะดูว่าเบี้ยปรับที่สัญญาจ้างเนี่ยคิดเนี่ยสูงเกินไปหรือเปล่าครับแล้วเขาจะพิจารณาครับว่าเหตุผลที่น้องลาออกคืออะไรครับน้องลาออกเองหรือโดนกลั่นแกล้งให้ออกครับหรือการลาออกของน้องเนี่ยมันจะทำให้โปรเจกต์ของนายจ้างนั้นเนี่ยเสียหายหรือเปล่าครับถ้าเสียหายเยอะเดี๋ยวเขาอาจจะเห็นด้วยกับการปรับเยอะครับหรือว่าพนักงานคนนี้ลาออกเพราะอยากจะเอาเปรียบบริษัทหรือเปล่าครับเขาดูรายละเอียดพวกนี้ด้วยครับหรือตำแหน่งงานของพนักงาน contract คนนี้สำคัญแค่ไหนกับบริษัทครับถ้าน้องเป็นหัวหน้าแผนกนี้ครับน้องที่จะทำให้บริษัทเสียหายได้เป็นล้านจากการลาออกของน้องฉุกเฉินอย่างนี้ครับศาลก็อาจจะไม่เห็นใจครับอาจจะไม่ลดเบี้ยปรับอันนี้ให้น้องครับปิดท้ายว่าน้องเนี่ยจะต้องคุยกับเขาครับลาออกดีๆแล้วเช็คสัญญาจ้างให้ดีและนี่แหละครับคือทั้งหมดแล้วพี่มีอีบุ๊กเกี่ยวกับการสัมภาษณ์งานสนใจสั่งซื้อหน้าช่องได้รูปนี้ครับ